สิต่อยจะยำ
แม่กินแน่หลายจะกลมหลาย
ดึงถึกตะค่ำเจ้า
เออสี มากินข้าวเด้อ กินข้าวต้องทำงาน เห็นเลยตัวนี่ไม่ยังขังเข่าพร้อม <laughs> นี่แนวกิน ย่าง ของหวาน บ่มีแนวกินดอกเฮาทุกข์
ก๋วยจั๊บ
อืม มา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  ไล่สดเด้นี่ สดสดเลยโอ้ย เห็นบ่
นี่ยังติดตามน้ำอยู่ได้จน
นั่น อืม
<laughs>
อืม มึงหลานตัวเนี้ยนี่
หุ่นสูสีกันเลยหุ่นสูสีกันเลย
กลมไส้กลมไส้นี่ กวนเบอร์เดียวผมนั่งคัตมาดสองชั้น
บ่แปลกดอกบานนี้
อืม
<laughs> มันได้กัน
ป้ามึงละคล้องไปคล้องแล้วคล้องอีกจนเขาอ่อนใจแล้ว บ่เห็นลูกหลานมาหาจักเทื่อ เอาตามนี้ละเดี๋ยว กินข้าวก่อน